เค้กเห็ดระโงกสวยๆแบบนี้ทำไม่ยากนะคะ ไปดูวิธีทำกัน อบเนื้อเค้กใส่เปลือกไข่ ทำขาเค้กโดยใช้หลอดชานมไข่มุก และโค้ทติ้งละลายใส่ลงไป แช่เย็นให้เซ็ตตัว จากนั้นทำตัวเค้กโดยใช้วิปครีมสีน้ำตาล จะได้ดูเหมือนพื้นดิน ดูเหมือนธรรมชาติ ใช้สปาตูล่าปาดให้เรียบ แล้วเก็บความเรียบร้อย โดยใช้ไพ่อีกรอบนึงค่ะ ตัดหลอดชานมไข่มุกออกก็จะได้ขาเห็ดสีขาวค่ะ นำมาตั้งไว้ให้มั่นคงนะคะ โดยใช้โค้ทติ้งสีขาวเป็นตัวยึด จากนั้นเราทำซอสส้มเพื่อที่จะไปราดบนดอกเห็ดนะคะ จะได้มีสีเหมือนเห็ดระโงกค่ะ นำตัวดอกเห็ดที่เราทำไว้มาปักลงในขาเห็ดค่ะ จากนั้นราดด้วยซอสส้ม ค่อยๆราดเบาๆ แล้วก็รอให้ซอสหายร้อนก่อนค่อยเอามาราดนะคะ แต่ถ้าไม่รอให้ซอสเย็นก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ โค้ทติ้งจะละลายแล้วเขาก็จะล้ม ไม่เป็นไรนะคะ จับเขาตั้งขึ้นมาใหม่เลย แต่ต้องเปลี่ยนดอกเพราะว่าดอกนั้นใช้ไม่ได้แล้ว เอาลงไปไว้เป็นดอกวางข้างล่างแทนค่ะ เริ่มหยอดโค้ทติ้งลงไปอีกรอบนึง พอซอสเขาหายร้อนก็จะหนืดๆนิดนึง เราทำดอกเห็ดเสร็จแล้วก็นำมาปักบนตัวเค้กนะคะ จัดวางเป็นที่ตามใจชอบเลย อันนี้ขาเขาไม่ยาววางไม่อยู่นะคะ เราต้องใช้ครีมบีบเสริมเข้าไปเพื่อที่จะยึดขาเขาให้ติดกับตัวเค้ก วางดอกที่3 วางดอกที่4ลงไปค่ะ หน้าเค้กยังดูโล่งไป เลยทำดอกเห็ดเพิ่มอีกดอกหนึ่งนะคะ เป็นดอกตูม ใช้ไพ่ปาดให้เรียบแต่งทรงค่ะ ปาดไปปาดมาเหมือนหรือยังนะ เอาเลยละกัน จากนั้นใช้ครีมบีบตกแต่งข้างๆดอกเห็ดให้เหมือนเปลือกหุ้มเห็ดนะคะ บีบไปเลยตามจินตนาการของเราค่ะ ครีมที่เราบีบลงไปนะคะ ก็จะช่วยยึดขาเห็ดไม่ให้เห็ดโยกไปโยกมาค่ะ แล้วก็โรยดิน ดินนี้ทำจากขนมโอริโอเอามาทุบนะคะ หรือจะใช้แครกเกอร์สีน้ำตาลมาทุบโรยๆ ก็จะเหมือนดินเหมือนกันนะคะ สวยไปอีกแบบ เอาหล่น จะได้เหมือนจริงมากขึ้น โรยๆไปเลยค่ะ ตรงไหนที่มีที่ว่างนะคะ เราก็โรยๆเติมดินลงไปเลย ใส่ข้างล่างด้วย ปักด้วยโรสแมรี่นะคะ จะได้สมจริงมากขึ้นเหมือนอยู่ในป่ามีต้นไม้ ปักไปหลายๆใบเลย จากนั้นเพิ่มความหรูหราด้วยป้าย Happy Birthday ปักลงไปตรงกลางเลยค่ะ และเขียนข้อความค่ะ เป็นชื่อเจ้าของวันเกิด เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าทำไม่ยากเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ